นี่คือนิทานเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง ที่มีชื่อเรื่องว่า เสียงแห่งกำลังใจ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงชื่อว่าแพร แพรเป็นเด็กที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้อง แต่เธอมักรู้สึกไม่มั่นใจในเสียงของตนเอง ทุกครั้งที่มีการแสดงในโรงเรียน แพรจะลังเล และกลัวที่จะขึ้นเวที แม้ว่าเธอจะมีความสามารถในการร้องเพลง แต่ความกลัวก็ทำให้เธอไม่สามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่ วันหนึ่ง ขณะที่แพรนั่งอยู่ในสวนหลังบ้าน เธอได้ยินเสียงของคุณตาอาลี ผู้เป็นตาของเธอร้องเพลงอยู่ในสวนหลังบ้าน คุณตาอาลีเป็นนักร้องในยุคก่อน และเสียงของท่านเต็มไปด้วยพลังและความสุข แพรเดินเข้าไปหา และขอให้คุณตาช่วยสอนเธอเกี่ยวกับการร้องเพลง คุณตาอาลียิ้มและบอกว่า การร้องเพลงไม่ใช่แค่การใช้เสียง แต่เป็นการถ่ายทอดความรู้สึก คุณตาช่วยแพรฝึกฝนการร้องเพลง และสอนให้เธอรู้จักควบคุมลมหายใจ และการใช้เสียงอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ คุณตายังบอกให้น้องแพรจำไว้ว่า ทุกครั้งที่เธอร้องเพลง ต้องร้องด้วยใจ และอย่าลืมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ ความมั่นใจในตัวเอง แม้จะได้รับการสนับสนุนจากคุณตา แต่ความกลัวของแพรก็ยังมีอยู่ เมื่อถึงวันแสดงละครประจำปีของโรงเรียน แพรรู้สึกวิตกกังวลจนไม่สามารถนอนหลับได้ แพรเดินไปหาคุณตาอาลี และบอกว่า เธอไม่มั่นใจว่าจะร้องเพลงได้ดีหรือไม่ คุณตาอาลีนั่งลงข้างๆแพรและบอกว่า เด็กน้อย ทุกคนต่างเคยรู้สึกกลัวและไม่มั่นใจ แต่สิ่งสำคัญคือการไม่ยอมแพ้ เราต้องยืนหยัดและสู้ต่อไป ถ้าเธอมีความรักและความหลงใหลในสิ่งที่ทำ ความมั่นใจก็จะมาพร้อมกับการฝึกฝน แพรรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมา เธอขอให้คุณตาช่วยร้องเพลงกับเธอ และพวกเขาร้องเพลงด้วยกัน เสียงดังกึกก้องไปทั่วบ้าน เมื่อถึงเวลาที่เธอต้องขึ้นเวที แพรตัดสินใจสวมชุดที่เธอรัก และเตรียมตัวด้วยความตั้งใจ เธอรู้สึกมั่นใจขึ้นเมื่อคิดถึงคำพูดของคุณตา เมื่อถึงเวลาขึ้นเวที แพรเดินไปยืนกลางเวทีอย่างมั่นใจ เธอสูดลมหายใจลึกๆ และเริ่มร้องเพลง เสียงของเธอเต็มไปด้วยพลังและความรู้สึกที่แท้จริง ผู้ฟังทุกคนต่างตั้งใจฟังและปรบมือให้กับการแสดงของเธอ หลังจากการแสดงจบลง แพรได้รับเสียงตบมือดังสนั่น และคำชื่นชมจากเพื่อนๆ และคุณครูทุกคน แพรรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขที่ได้แสดงความสามารถของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือ เธอรู้ว่าเธอสามารถเอาชนะความกลัวได้ หลังจากนั้น แพรตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ต่อความกลัวอีกต่อไป เธอฝึกฝนการร้องเพลงอย่างต่อเนื่อง และเริ่มเข้าร่วมกิจกรรมร้องเพลงในชุมชน แพรกลายเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆคนอื่นๆ ที่มีความฝันเช่นเดียวกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของกำลังใจ และความมั่นใจในตัวเอง การมีผู้สนับสนุน และคำพูดที่ดีจากคนรอบข้าง สามารถเพิ่มพลังใจให้เราเอาชนะความกลัวได้ การไม่ยอมแพ้และฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จะนำไปสู่ความสำเร็จและความสุขในสิ่งที่เรารัก